สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับอีฟกันธนาในรายการที่นี่ร้อยเอ็ดเป็นประจำทางเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีช่อง 20 ค่ะ วันนี้อีกเช่นเคยนะคะ ดิฉันจะขอเอาใจคนที่รักสุขภาพ และสนใจที่จะดูแลสุขภาพให้ดูดีอยู่เสมอค่ะ วันนี้เรามาที่ฮอตสปาค่ะ บ้านสุขภาพนะคะ และยังเป็นสถาบันฝึกสอนวิชาชีพธุรกิจ SME อีกด้วยค่ะ เขาว่ากันว่าที่นี่เป็นสปาไม่ใช่ในแบบสปาของการอบซาวน่าไม่มีนวดแผนโบราณนะคะ แต่เป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมนะคะแหมฟังแล้วน่าสนใจทีเดียว วันนี้ห้ามพลาดค่ะสำหรับคนรักสุขภาพกับรายการที่นี่ร้อยเอ็ดวันนี้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้นะคะอีฟก็อยู่ภายในบ้านสุขภาพหรืออีกชื่อหนึ่งว่าฮอตสปาบ้านสุขภาพนั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะอีฟก็กำลังอยู่กับผู้อำนวยการและผู้บริหารงานฮอตสปาบ้านสุขภาพขอแนะนำคุณปริวัตินุริตานนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับยินดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกอาวัตนะคะ
ครับผมยินดียิ่งเลยครับเป็นความเป็นกันเองนี่สำคัญที่สุดครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะก่อนอื่นที่เราจะไปพูดคุยถึงเรื่องการก่อตั้งความเป็นมาเป็นไปของฮอสปาบ้านสุขภาพอยากจะถามอาวัตเลยว่าอาวัตเป็นคนที่ไหน
ครับ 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 โดยพื้นเพแล้วนี่ผมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับเพิ่งย้อนกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในมาตุภูมิเดิมเนี่ยนี่ย่างเข้าเดือนที่6ครับหนีน้ำท่วมปีที่แล้ว
ค่ะ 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 มีน้ำท่วมปีที่แล้วมาที่นี่แล้วอาวัตทำอะไรอยู่ที่ไหนมาก่อนคะก่อนที่จะมาทำฮอสปา
ครับ จริงแล้วพูดไปนี่ ยาวแน่ๆนะครับครับเจ็ดอาชีพในตัวตนของตัวเองนะครับที่ต่อสู้แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคกว่าจะเป็นวันนี้ได้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
นิดนึงนิดนึงค่ะนิดนึง ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เรียนจบจากที่นี่ก็ได้รับราชการตำรวจ มาก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปี 40 ฟองสบู่แตกครับก็เลยหาช่องทางลู่ทางว่าจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราอยู่ได้นะครับก็
ค่ะ
ช่วงนั้นยังไปอยู่ที่จังหวัดตากรับราชการที่โน่นรับราชการตำรวจนะครับพร้อมกันนั้นด้วยความขยันทั้งหลายเนี่ยทำให้เราต้องเปิดร้านอาหารด้วยเพราะสุนัขขายเป็นฟาร์มด้วยแหละขายประกันชีวิตแล้วก็ธุรกิจขายตรงหลายตัวนะครับซึ่งทั้งปวงเนี่ยทำให้เราต้องมีภาวะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ความหักเห
อืม
นะครับก็เลยต้องลาศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
ครับกลับมาปี 46 ก็เลยร่ำลาจากราชการเพื่อที่จะบุกเบิกเนื่องจากว่าเราไปอยู่เมืองนอกเมืองนามาเนี่ยทำให้เรามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่า
ค่ะ
แล้วก็มองว่าชีวิตเราน่าจะมีอะไรที่จุนเจือแผ่นดินหรือผู้คนในสังคมมากขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนหน้านี้ก็ด้วยการที่เรา มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะ
ด้วยความขยันนี่นะครับกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท
ค่ะ
และก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นขวัญฟ้าหน้าดำด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับหน้านี่เป็นฝ้าเยอะมากเลยนะครับถ้าเห็นภาพเก่า
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าทั้งชีวิตและประสบการณ์ก็เป็นแรงผลักดัน
ๆครับ
นะคะจนทำให้อาวัตเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจ
ครับ
สืบเนื่องจากมีปัญหาเรื่องสุขภาพตอนนั้นมีปัญหาเรื่องอะไรคะ
ครับใช่ครับ ปัญหาที่ผมเกิดนะครับเนื่องจากว่าตัวเองเป็นเฒ่าแก่คนหนึ่งที่ไม่ นิ่งดูดายไม่ได้นะครับอะไรที่มันไม่เรียบร้อยมักจะลงมือทำซะตัวเองนะครับก็จะได้ครบเครื่องเรื่องความเรียบร้อยไปครับก็ทำให้กระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท
ค่ะ ค่ะ
ถึงขั้นคุณหมอนัดผ่าตัดด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะฟ้องด้วยภาพหลายๆเรื่องราวเมื่อในอดีตจนกระทั่งได้มีโอกาสได้ใช้อุปกรณ์
ค่ะ
นะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมวิทยาศาสตร์การกีฬา
ค่ะ
เป็นการออกกำลังกายระดับเซลล์ทำตัวเหมือนปลากีฬาว่ายน้ำนั่นเอง
ค่ะ
สามารถทำให้ผมไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้อย่างทุกวันนี้นะครับทำให้ผมต้อง
ค่ะ
แคล้วคลาดจากการผ่าตัดซึ่งเสี่ยงต่อการอันตรายและก็ ทานยาด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยมันไม่ธรรมดาเนาะน่าอยากจะแบ่งปันสู่สังคมหรือบุคคลอื่นที่มีปัญหาคล้ายคลึงกันเรา
ค่ะ ค่ะ
เราจะพัฒนาอย่างไรให้เขาเกิดความเชื่อมั่นไว้วางใจเราได้ จึงกระทั่งได้ไปศึกษาจากปรมาจารย์ทั้งหมดเท่าที่ไปมาแล้วนี่18ประเทศด้วยกัน
ค่ะ 18ประเทศ
ครับจากประสบการณ์ตรงในการร่ำเรียนจากปรมาจารย์ต่างๆก็เลยกลายเป็นแพทย์ทางเลือก
ค่ะ อืม
ครับก็ได้ถือโอกาสได้ศึกษาถึงเนื้อหาสาระในคำว่าสุขภาพองค์รวมคืออะไร
ค่ะ
สาธารณสุขมูลฐานคืออะไรทั้งที่ทุกคนก็ต่างก็รู้อยู่แล้วแต่ทำไมไม่ยักจะเอามาใช้กัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาเกิดขึ้นประมาณนั้นก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับคือทำให้ผมมีแรงบันดาลใจอยากจะสร้างสรรค์สังคมช่วยเหลือสังคมมากขึ้นแต่มันได้เนื้อหาของอานิสงส์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมจึงอยากจะสร้างเขาเรียกว่าแนวคิดการบริหารงานแบบชาวพุทธนะฮะ
ค่ะ
แบบพุทธจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวบาปบุญคุณโทษและที่หนำซ้ำไปกว่านั้นผมก็ได้
ค่ะ
บอกว่าลุล่วงแห่งสัจธรรมชีวิตด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
กับการที่ต่อสู้ดิ้นรนมาโดยตลอดจนกระทั่งว่ามาเป็นวันนี้ครับ
อืม ค่ะนะคะอันนี้ก็ความเป็นไปเป็นมาก่อนที่จะมาก่อตั้งนะคะฮอสปาบ้านสุขภาพและเวลาในการก่อตั้งระยะเวลานี้ก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะอาวัต
ครับ ใช่ครับ จริงแล้วผม สู้ชีวิตตรงนี้มาตั้งแต่ปี
ปี37
2537 นะครับก็พร่ำวอดในวงการสุขภาพและความงามมาโดยตลอดจนกระทั่งปี
ค่ะ ค่ะ
2548 ได้ apply ในพฤติกรรมการใช้อุปกรณ์ต่างๆนานาเนี่ยให้เกิดเป็นธุรกิจขึ้นมา
ค่ะ
ผมจะใช้คำว่าไร่ชีวิตสวนผสมประมาณนั้นได้นะครับซึ่งผมมองว่าคนเราถ้าเกิดขับรถยนต์ได้เนี่ยสัมผัส5ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตามือไม้เท้าฉะนั้นแล้วชีวิตของคนเรา
ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมงมันน้อยนักนะครับก็เวลาที่เหลืออยู่ทำยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
จึงเข้มข้นในเรื่องนี้มากนะครับก็ศึกษาอย่างจริงจังครั้งแล้วครั้งเล่าผม
อืม
สมัยก่อนผมไม่ค่อยเฉลียวสักเท่าไหร่แต่ปัจจุบันเฉลียวจากการที่เก็บเกี่ยวจากประสบการณ์คนอื่น
ค่ะ
ให้มาเป็นตัวเรา
ค่ะ
แต่ไม่ใช่คัดลอกเลียนแบบเขานะครับแต่เราต้องเอาจุดดีของเขามาผสมผสานเป็นตัวเรากลายเป็นตัวอย่างธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
SME นะครับทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเรากลายเป็นสถาบันฝึกฝนวิชาชีพธุรกิจ SME แฟรนไชส์ประมาณนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ร้านค้าทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่สถาบันฝึกวิชาชีพเพื่อเก็บเงินให้ใครๆ
ค่ะ
แต่เราเป็นสถาบันเดียวเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นสถาบันเดียวที่ฝึกคนให้มีอาชีพจริงๆโดยการไม่ได้เก็บเงินเข้าบาทสลึงนอกจากนั้นเราก็ยังหยิบยื่นโอกาสให้กับเด็กๆที่มารักสวยรักงามและอยากมีอาชีพทำเป็นของตัวเองประมาณนั้นนะครับด้วยความยินดีมากเลย
ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็ การก่อตั้งก็ถือว่าก่อตั้งได้มาโอ้ก็นานแล้วนะคะคิดว่าและตอนนี้แฟรนไชส์ที่อาวัตพูดถึงเนี่ยตอนนี้ก็มีกี่สาขาแล้วคะทั่วประเทศตอนนี้
ครับ พูดถึงในเรื่องของว่ามีกี่สาขา เท้าความเดิมกับภาวะของการก่อร่างสร้างตัวนะครับแต่หลายๆเรื่องราวมันย่อมมีที่มาที่ไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมบอกได้เลยว่าฮอตสปาของเรายืนหยัดอยู่ได้แน่นอน
ค่ะ
46 สาขาทั่วไทยครับที่ผ่านมา
46 สาขาทั่วไทย
ครับทั่วไทยฉะนั้นเป็นรุ่นบุกเบิกเนี่ยมันก็จะผิดเพี้ยนแตกต่างไปจากรุ่นปัจจุบัน
เยอะมากเลยค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันถือว่าเรา success ที่สุดแล้ว
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการสร้างแบรนด์ก็ดีหรือสีสันของอาคารก็ดีโดดเด่นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าเตะตาแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มองว่า พนักงานพร้อมใช้
ค่ะ
หรือผู้ประกอบการพร้อมใช้หรือตัวผมต้องเป็นผู้ชายพร้อมใช้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
คำว่าผู้ชายพร้อมใช้นั่นหมายความว่าต้อง รู้ทุกเรื่องราว
ค่ะ
เพราะผมเป็น call center เอง
ค่ะ
นะครับคำว่าพร้อมใช้ของผมคือมันมีนัยยะอยู่ไม่ใช่เรื่องของทางโลกนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเรื่องพวกนี้อยากจะตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตที่เกิดมาเช่นกัน
ค่ะนะคะ
ครับคุยไปพูดมาก็ไม่พ้นคำว่าเสบียงบุญแหละครับ
ไม่ เสบียงบุญนะคะก็เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าโอ้มีสาขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็คงทางบ้านก็คงอยากจะทราบแล้วนะคะว่าเอ๊ะบ้านสุขภาพและฮอตสปาคืออะไรรบกวนอาวัตอธิบายนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
บ้านสุขภาพนี่แนวความคิดของผมบอกว่าอยากจะให้ทุกหลังคาเรือนในสังคมไทยและชาวโลกเนี่ยได้หันเหมาดูตัวเองโดยที่เขาบอกว่า
ค่ะ
มีมุมสุขภาพในบ้าน
ค่ะ
โดยที่ไม่จำเป็นต้อง เจ็บป่วยแล้วค่อยไปหาหมอแต่ตรงนี้เราอยากให้ทุกคนนี้ได้มีมุมมองในการพัฒนาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงและคงทนลดภาวะจากการเจ็บป่วยให้น้อยที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกันนั้นเนี่ยคำว่าฮอตสปาไม่ใช่สปาอย่างที่คิดนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูจากโลโก้หรือแบรนด์ของเราจริงๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ใช่เลย
ค่ะ ค่ะ ให้อาวัตอธิบายเป็นคำไปเลยค่ะว่าฮอตสปานี่มันคืออะไรแล้วหมายความว่าอะไร
ครับ hot จะสังเกตว่าตัว H ตัวใหญ่
ตัว H นะคะค่ะ
ตัว H ตัวใหญ่ Healthy
Healthy หมายถึงสุขภาพค่ะ
สุขภาพนั่นเองนะครับ ส่วนตัวหยินหยางไม่ใช่ตัว O
อ๋อเป็นหยินหยางนะคะ
แต่ผมกำหนดเองว่า
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับเป็น
ค่ะ
holistic เป็นสุขภาพองค์รวมของแพทย์แผนจีนนะครับ
Holistic ค่ะ
บวกกันกับตัว T ตัว T คือ Thailand
ตัว T Thailand ค่ะ
สปาก็คือสุขภาพทางเลือกใหม่อยู่แล้ว
ค่ะ
ผมเฉลียวพอเอาคำสองคำมาบวกกัน
ค่ะ
โดยที่ผมทิ้งข้อสงสัยกังขาไว้
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อถ้าใครเป็นนักสุขภาพจริงๆแล้วนี่ผมเรียนได้เลยว่าเห็นแค่ตัวยินหยางทุกคนจะเดินเข้ามาถามทันทีว่า
ค่ะ
มีบริการอะไรบ้างบางคนบางท่านก็ลงคอร์สเลยโดยที่ไม่ต้องอีอะนึกว่าเฮ้ยสปานวดเพื่อผ่อนคลายนวดไม่ใช่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มาที่นี่ไม่ได้รับการผ่อนคลายอย่างที่คิด แต่มาที่นี่จะได้รับความรู้สาสู่มูลฐานกลับไปไปปฏิบัติเองในที่บ้าน ลดละจากการ พึ่งยาและหาหมอให้น้อยที่สุดนั่นคือเป้าหมายของเรา
อื มค่ะ
สนองคำตรัสพระองค์ที่ว่าอโรคยาปรมาลาภาบุคคลใดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บคือลาภอันประเสริฐนี่คือสิ่งที่ผมมองว่าชัดเจนมากครับ
ค่ะ อันนี้กันธนาก็ขอ confirm นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ อยู่กับอาวัตมาก็ได้รับความรู้มากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ทีนี้มาถึงคำว่าสุขภาพองค์รวมหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ รบกวนอาวัต
สุขภาพองค์รวมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการอย่าลืมว่าร่างกายของคนเรามีกลไกต่างกัน
ช่วยบอก ค่ะ
อย่างเช่นอย่างนี้นี่คืออวัยวะที่สำคัญมากที่สุดเลยในร่างกายไม่ว่าจะเป็นสมองเป็นปอดเป็นกระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กกระเพาะปัสสาวะไตตับหัวใจล้วนแล้วแต่ขาดสิ่งใดอย่างหนึ่งไม่ได้
ค่ะ
นะครับถ้าร่างกายของคนเราแค่ของเหลวในร่างกายเนี่ย ไม่เกิดสภาพคล่องในการไหลเวียนเหมือนรถติดในกรุงเทพ
ค่ะ
ก็ไปไม่ถึงไหนเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างบางคนเป็นอาการชามือชาเท้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำไมถึงต้องชาท่านลองแค่บีบหรือรัดนิ้วเอาไว้ รับรองชาเนี่ยเนื่องจากว่าเลือดหรือของเหลวไปเลี้ยงส่วนนั้นไม่พอ
ค่ะ
ส่วนอีกมุมหนึ่งก็จะมองว่าเฮ้ยคุณขาดวิตามิน B2 ว่ะขาดข้าวซ้อมมือว่ะสองอย่างอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเผื่อเราหาสาเหตุที่เป็นแล้วเราสามารถแก้ต่างปัญหาตรงนั้นได้
ค่ะ อืม
ฉะนั้นแล้วองค์รวมนี่มันมีความสำคัญทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่ฝ่าเท้าจรดศีรษะที่นี่จะสังเกตได้ว่าเข้ามาปุ๊บจะเห็นมีการสถานีแต่ละสถานีเลยนวดกดจุดดังฝังเข็มหรือว่ากระตุ้นด้วยการประจุอิออนลบเข้าสู่ร่างกายพร้อมกันนั้นทำตัวเหมือนปลากีฬาว่ายน้ำใครว่ายน้ำไม่เป็นก็สามารถที่จะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มาพัฒนาร่างกายกับทางเราได้อย่างชัดเจนมากมันจะช่วยบูรณาการสภาพเรือนร่างกายของเราต่างๆให้เกิดสภาพคล่อง
อืม
หรือเกิดการฟื้นฟูร่างกายนะครับตั้งแต่ฝ่าเท้าจรดศีรษะไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่ายระบบการไหลเวียนของโลหิตระบบออกซิเจน
ค่ะ ค่ะ
ระบบทางเดินหายใจ ระบบการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อแล้วก็การผ่อนคลายของกระดูกฉะนั้นแล้วตรงนี้สำคัญมากนะครับคนเราจะแข็งแรงมีอยู่แค่3ระบบ
ค่ะ
แน่ๆ 1ของเหลวในร่างกายระบบขับถ่ายต่างๆต้องขับเคลื่อนได้ดี2ภาวะกล้ามเนื้อต้องผ่อนคลายนะครับกระดูกสันหลังก็
ค่ะ
ระบบประสาทต้องสั่งงานได้ดีด้วยคนเรานะครับถ้าเกิดว่าระบบประสาทสั่งงานดีแน่นอน อวัยวะต้องไม่บกพร่องต่อการทำงานถ้าอวัยวะบกพร่องต่อการทำงานแล้วอะไรเกิดขึ้นครับติดขัดไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้เนื่องจากว่าเราต้องดูที่ต้นเหตุต้นเหตุมาจากประสาทส่วนกลางสั่งงานไม่สะดวกอวัยวะทำงานบกพร่องอย่างตับอ่อนนี่ผลิตอินซูลินมาให้ปรับระดับน้ำตาลในร่างกายไม่เพียงพอก็กลายเป็นเบาหวานง่ายๆ
ค่ะ
แต่เราจะพัฒนาอย่างไรให้ตับอ่อนของเราคงเส้นคงวาทำงานให้เป็นปกติ
อืม
เราต้องย้อนไปมองว่าอ้าวประสาทส่วนกลางส่วนไหนข้อที่เท่าไหร่สามารถสั่งงานมายังตับให้ทำงานได้ปกติและจะดื่มกินอะไรทำให้ไม่สะสมกับตับอ่อน
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เองครับเป็นวิธีการเรียบง่ายผมใช้คำว่าสาธารณสุขมูลฐานดีๆนี้เองนะครับแต่กลับไม่ได้ใส่ใจ
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่แค่ปลายจมูก
<laughs> นะคะ
นะครับแค่นี้เอง
เรื่องใกล้ตัวนะคะและ
ครับเรื่องใกล้ตัวฮะเรื่องใกล้ตัว
ตัวกันธนาเองบางทีก็ไม่ทราบมาก่อนเลยนะคะวันนี้ก็ได้รับความรู้ไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมค่ะเอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้อาวัตก็ได้บอกถึงเทคนิคการดูแลสุขภาพองค์รวมนั้นคืออะไรนะคะทำยังไงเราถึงจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
และการ ดูแลสุขภาพและด้านทางบริการของที่นี่มีบริการอะไรบ้างคะ
การบริการของเราที่นี่ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับหลายคนเห็นว่าอุ้ยตกแต่งร้านซะหรูหราแบบนี้ไม่กล้าเข้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่จริงครับยิ่งเราตกแต่งร้านหรูเราเหมาะมากสำหรับคนที่ มีบัตเจ็ตไม่สักเท่าไหร่แค่7ครั้ง
ค่ะ
2,500 15 ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
5,000 เท่านั้นเอง
ค่ะ
มาปุ๊บเราให้สัมผัสดูก่อน ไม่ต้องคิดว่าจะมาลองนะฮะเพราะอุปกรณ์ของเราหรือเทคนิคของเราเนี่ยผ่านการพิสูจน์แล้วว่าชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเรามาใช้อย่างด้วยความตั้งใจสละเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ5นาที10นาทีคุ้มค่าต่อชีวิตให้เติมชีวาให้เราได้มากขึ้นใครปวดเมื่อยล้าเนี่ยทดแทนการนวดด้วยมือสุดยอดมากนะครับฉะนั้นแล้วในแนวทางของเราเรายังมีการเสริมส่งในเรื่องของความงามเห็นไหมครับยกกระชับสัดส่วน
ค่ะ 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 ค่ะ
เอาตอนนี้เลย
ค่ะ
เมื่อคืนผมนี่แน่นอนเมื่อวานนี้ทำงานหนักมากนะครับแล้วเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยสั
แต่หน้าอาวัตเด้งมากค่ะ
กนิดแอะเดียวเลยไม่ได้นอนเลยสักวินาทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
เดินเหินอยู่ตลอดเวลานะครับจนกระทั่งงานออกมาเรียบร้อยจนในทุกเรื่องราวสบายใจผมบอกว่าถ้าเกิดจิตสบาย กายสบาย
ค่ะ
แต่ผมมีเทคนิค
ค่ะ
ทำไมคนเราง่วงเหงาหอนอนเพราะอะไรเพราะกล้ามเนื้อเกร็งตัว มันก็เหมือนกับหนังทั้งท้องตา หนังท้องตึงหนังตาหย่อนเช่นเดียวกันผมก็ใช้อุปกรณ์ฮอตสปา
ค่ะ ค่ะ
เกิดการผ่อนคลายตลอดเวลาผมก็ไม่ง่วง
ค่ะ
นี่ครับหลายคนบอกเฮ้ยทำไมผิดธรรมชาติหรือเปล่าผมว่าไม่ผิดถ้าตราบใดที่มีการผ่อนคลายอวัยวะทำงานสะดวกก็ไม่เห็นจำเป็นต้องนอนหลับตามกาลเวลาเห็นว่ามืดและหลับไม่ใช่
อืม
กลางวันเรายังง่วงเลยครับ
ค่ะ
เพียงแค่ร่างกายเราเพลียล้าเนื่องจากว่าเราตรากตรำใช้ เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อลายมากเกินไป
ค่ะ
มันต้องผ่อนคลายระดับเซลล์อย่างผมเชื่อมั่นได้เลยว่าดีจริงๆนะครับ
อืม อืม
กล้าบอกกล้าบอกกล้าพูด
แสดงว่าที่อาวัตเล่ามาสักเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นเทคนิคเหมือนการออกกำลังระดับเซลล์นะคะเพื่อช่วยกระชับเพื่อเพิ่มความ
ครับเทคนิค ครับผมใช่ใช่
fit and firm ของร่างกายของเราให้พร้อมอยู่เสมอ
พร้อมอยู่เสมอไม่ป่วย
พร้อมอยู่เสมอนะคะเอาละค่ะแล้วก็ระยะเวลาในการ ที่ลูกค้าหรือว่าคนที่สนใจนะคะเข้ามาลงคอร์สเนี่ยจะคิดยังไงจะเป็นระยะเวลาเท่าไหร่คอร์สหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถ้าเกิดมาพบเราแล้วเนี่ยอย่าไปมองว่าท่านจะต้องพกเงินมาจำนวนมากมายไม่ต้องนะครับเข้ามาพบเราพูดคุยกันก่อนเราก็จะมองถึงว่าสิ่งไหนคือความจำเป็นสำหรับชีวิตคุณจริงๆแล้วบอกเราเราก็จะบอกวิธีการและแนวทาง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าปฏิบัติตามวิธีการของเราเรียนตามตรงว่าได้ผลแทบจะทุกราย
อืม
เหมือนกับบางคนนะครับมาสัมผัสดูครั้งสองครั้งรู้สึกว่าที่ตกใจเซนซิทีฟเกินไป
ค่ะ
มันต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ
และก็เขาเรียกว่าเช้งความคิดนะครับเปลี่ยนวิธีคิดและชีวิตเปลี่ยนไปแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
มาพบเราง่ายๆสะดวกสบายมาชุดไหนใช้ชุดนั้นครับ
ค่ะ
ทำตัวเหมือนปลากีฬาว่ายน้ำกีฬาคือยาวิเศษฉันใดก็ฉันนั้นนี่คือ สโลแกนของเราสุขภาพคุณอยากแข็งแรงก็ต้องหมั่นทำตัวเหมือนปลากีฬาว่ายน้ำผมพูดติดปากตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
โดยที่ผมเองไม่เคยได้ออกกำลังกายนะครับดูนี่
<laughs> ดูดีมากเลยนะคะ
จะโชว์ให้เห็น
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์อาวัตก็นะคะจะโชว์แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ลองเทสดูได้ครับ
อุ้ยทำไมกระชับอย่างเงี้ยคะ
แน่นอนครับ
คุณไปทำอะไรมา
ไม่เคยออกกำลังกายเลย
โอ้
นะสบายๆนะครับ
ค่ะแต่ว่าอาวัตใช้อุปกรณ์ฮอตสปาตลอดเลยนะคะก็สามารถ
ตลอ ด ครับ
fit and firm อย่างนี้ได้
อย่างนี้เลยครับเนี่ยเด้งมากนะครับนี่คือหลักการและเหตุผลแม้ทั้งเราขับรถขับราขับเรือไปไหนขับราเนี่ยขับรถเนี่ยครับที่รถผมก็มี
อื ม นะ ค่ะ ค่ะ
ไอตัวกระตุ้นแผ่นหลังเราก็เสียบที่ชาร์จบุหรี่ขับไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
อาการเมื่อยล้าไม่เกิดครับ
ค่ะ
นี่คือหลักการความมั่นคงในชีวิตจริงๆ ไม่ใช่คนรวยและจะมีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วถึงจะยากดีมีจนร่ำรวยแค่ไหนถ้าร่างกายไม่แข็งแรงก็เท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะฟังแล้วนะถ้าหากท่านผู้ชมทางบ้านสนใจนะคะก็สามารถ โทรมาปรึกษานะคะที่ call center หรือว่ามาที่ฮอตสปาบ้านสุขภาพได้เลยนะคะก็เลยโค้งประปามานิดนึงนะคะ
ครับผมประมาณ900 เมตรครับ
ค่ะประมาณ900เมตรนะคะแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายนะคะอย่างที่อาวัตบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพียงเดินเข้ามาแล้วมาปรึกษาแล้วก็บอกปัญหาของท่าน
ครับ ครับ
ว่าท่านทุกข์เรื่องอะไรนะคะแล้วก็อาวัตก็จะให้คำแนะนำนะคะตามแนวทางของแพทย์ทางเลือกของเรานี่แหละนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ปฏิบัติตามรับรองเห็นผล
เห็นผลชัดเจนแน่นอน
ชัดเจน
และผมขอย้ำและเตือน
ค่ะ
และบอกได้เลยนะครับว่าทุกสาขาที่เป็นฮอสปามีโลโก้ของเราเหมือนกันหมดทุกสาขาในเรื่องของการบริการหรือความมีน้ำใจ
ค่ะ
ผู้ประกอบการของเราแต่ละท่านเนี่ย ผมคัดสรรมาก
ค่ะ
เพราะผมต้องการเสบียงบุญ
ค่ะ
สู่ภพชาติที่ดี อย่างที่ผมบอกนะครับว่าต้องมีใจบุญบุญจะหนุนนำเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเผื่อเรา มัวแต่ทำมาหาเลี้ยงชีพ ภาษาชาวบ้านเขาบอกกินขี้พี่นอนมากเกินไปเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่างก
ค่ะ
พองกเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าอ้าว กำไรขาดทุนใครจะมาทำธุรกิจกับเราหรือเข้ามาพูดคุยกับเราในเรื่องของธุรกิจเนี่ยผมไม่คุยด้วยเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ต้องอย่างน้อยเขาได้มีการสัมผัส มีการยืดหยุ่นกันบ้าง แต่ก็มองดูว่าทุกอย่างมันมีต้นทุน แต่เราก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับถ้า
ค่ะ ค่ะ
ท่านใดที่มีความคิดความอ่านอย่างไรก็ว่ามา เราก็ยินดีในทุกเรื่องราวนะครับ
ค่ะ
ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน ยินดีให้การต้อนรับไม่ใช่เฉพาะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีหลายจังหวัดเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะเพราะว่าอาวัตจะพาอีฟกันธนาและก็ท่านผู้ชมทางบ้านเดินชมนะคะทุกสถานีนะคะในการดูแลและฟื้นฟูตามแบบฉบับของแพทย์ทางเลือกของฮอตสปาบ้านสุขภาพอีกสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันต่อค่ะ